สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็เข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะคะ ต้นลั่นทมซึ่งน้องก็ พยายามให้ปุ๋ยรดน้ำประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ครั้งก็วันนี้มาสังเกตดูก็เริ่มมีอาการสลดนิดนึงนะคะ ใบเริ่มเหี่ยว วันนี้น้องก็จะให้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งก็คือฮอร์โมนไข่แล้วก็ โปรเบสฟู้ดค่ะนี่ค่ะ ใบเริ่มมาเยอะเลยนะคะ จากคราวที่แล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ฮอร์โมนไข่นะคะฮอร์โมนไข่ซุปเปอร์ของเราเนี่ยจะเน้นบำรุงดอกแล้วก็ผลนะคะ ให้ดอกเขาติดดกนะคะ ได้ผลแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกหรือไม้ผลนะคะ ส่วน โปรเบสฟู้ดที่เราจะใส่เข้าไป เพราะว่าเราอ่ะจะไปเสริมในส่วนของใบให้ใบเขาขึ้น มันจะได้สมดุลกันนะคะ จากเดิมมีแต่ดอกไม่มีใบ ค่ะเพื่อนๆสังเกตดูที่ใบเนาะเดี๋ยวใบเข้ามาเยอะแล้ว แล้วก็ใบใหญ่ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบเหมือนกับชะงักลงนิดนึง เพราะว่าแดดร้อนแล้วน้องก็มารดแค่2 สัปดาห์ครั้งเท่านั้นเอง อย่างทีก็สัปดาห์ละครั้ง เดี๋ยวนี้เราจะช่วยเขาอีกนิดนึงเพื่อให้เขาได้อยู่ได้แบบสดชื่นนะคะ ไม่เหี่ยวเฉาเนาะน้องจะรดน้ำด้วยฮอร์โมนไข่ซุปเปอร์ค่ะ ประมาณสัก3 ฝาต่อน้ำ1ถังใหญ่ วันนี้น้องไม่ได้เอากระป๋องมานะ ก็จะใช้ฝักบัวในการรดไม้ใหญ่ต้นนี้ นี่ค่ะ รดที่รากให้เขาชุ่มเลย นี่ ให้ชุ่มเลย นี่ค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจมาก เพราะว่าจากเดิมต้นเนี้ยนะ ดอกก็ไม่มีใบก็ไม่มีมีแต่ตอค่ะ เราก็ดูแลเข้ามาเรื่อยตั้งแต่มกรา
แล้วนะคะ
โดยที่เราจะเน้นที่ฮอร์โมนไข่ซูเปอร์ ก็คือ เน้นที่การทำดอกนะ ให้เขาเกิดดอก พอดอกติดดกปั๊บเราก็เน้นที่มาทำใบต่อก็คือโปรเบสฟู้ดบางครั้งเราก็ใช้ โปรไคโตซานเข้าช่วยนะคะ ในส่วนของดินเราก็โปรฮิวเมตแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้จะได้แข็งแรง เดี๋ยวขอรดอีกสัก ฝักบัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ให้ชุ่มเลยเนาะฝักบัวที่ 4รดที่พื้นมันจะซึมไปถึงรากนะคะ รากเขาจะแผ่กว้างมากตามพุ่มของต้นไม้ นี่ อันนี้จะเป็นเงาของไม้อื่นเนาะ นี่ค่ะ นี่ เอาให้เต็มเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูทีนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้องก็ทำตามรดต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าต้นลั่นทมของเรานะคะ ทั้งสวนมีอยู่แค่ต้นเดียวเท่านั้นเองที่เป็นไม้ดอก น้องก็เลยต้องประคับประคองให้ดี ไม่งั้นเราจะไม่มีดอกไม้สวยๆให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ใบมาเต็มเลยค่ะ ดอกมาเยอะแล้ว ทีนี้ก็ใบก็มาเยอะแล้ว นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่า น้องจะทำให้เขาเนี่ยดกได้สักแค่ไหนนะคะ ทั้งใบทั้งดอก แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย